มาพบเจอกันแล้วนะคะในช่วง เคเกคำ ของวันพุธนะคะวันนี้ ก็นำเหรียญที่หายากหายากจริงๆนะคะเหรียญนี้ ประจงเหรียญของเราของว่ก็เก็บได้เหรียญเดียวแต่เหรียญในที่หาไม่ยากมันต้องเก็บได้หลายๆเหรียญนะคะ แต่นี้สารภาพตรงๆว่าเก็บได้เหรียญเดียวแต่ไม่ทราบว่าหลายๆท่านที่สะสมเหรียญอาจจะมีมากๆก็ได้นะคะ เหรียญที่ลงคลิปไปแล้ว ลง คลิปไปให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ ทองเหลืองนะคะ แล้วก็ได้ลง เหรียญหนึ่งบาทห้าบาทแล้วก็สิบบาทไปให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ราคา แตกต่างไปจากเหรียญเหล่านั้นนะคะคือเหรียญสองบาท ซึ่งถือว่าหายากในความรู้สึกของ ของรักของหวงนะคะ เขาเขียนไว้ด้านหน้าว่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษก พศก็ต้องพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทยนะคะเขาเขียนเอาไว้ชัดเจน แล้วก็มีรูป ช้างคู่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็มีรูปชัด อะไรก็สวยงามนะคะ บางท่านก็บอกว่าตัวเองมีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะเรามาดูด้านข้างด้านข้างก็เป็น ความหน้าของเหรียญนะคะ หน้ามาก เพราะถ้าทางเราจะเห็นชัดว่าหน้านะคะ สวยงามเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็เป็น พระปักก้อง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะคะ ซึ่ง ด้านหน้าปอล่วงเราก็อาจจะมีรอยตำหนิคือรอยปากกาที่เขาเขียนไม้ไม่นั่นลงนะคะบางที่แม่กาปอกาก็ ไม่รู้ว่าเหรียญสองบาทนะคะ ข้างล่างก็เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญนี้ ช่วงเรียนของเราก็ว่วงว่วงนะคะเก็บไว้อย่างดีไม่ไปใส่กระปุกรวมกับใครเพราะมันหน้าไม่เจอเพราะนี้ ถึงเลยความหน้าต่างกลางนะคะหน้าปึงๆเลย นะคะ ก็เหรียญสองบาทนะคะ จำว่าราคาสองบาทช้างคู่ ซึ่งปกติเหรียญอื่นมีมากมายนะคะแต่เหรียญสองบาทก็คนพบได้เหรียญเดียว แล้วก็ก็ก้อยตัน เก็บรักษามันไว้ดีเพราะสักวันหนึ่งอาจจะมีราคาสูง ขึ้นกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ นำเหรียญ ที่อยากเหรียญนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการสะสมเหรียญนะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ